สวัสดีครับกลับมาในคิดนอกกรอบวันนี้ครับ จะพามาดูมะขามเปรี้ยว พันยักษ์นะครับ ได้ปลูกไว้ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วนะครับ นี่ครับดูฝักของเขานะครับ ครับนี่ นี่ครับมะขามเปรี้ยวพันยักษ์ครับ ปลูกไว้ กล้าพันธุ์คือได้รับแจกมาจาก เกษตรอำเภอนะครับ มีประมาณประมาณสิบสองต้นนะครับ นี่ครับ มะขามเปรี้ยวพันยักษ์ เดี๋ยวจะดูลูกนี้ครับใหญ่มาก เมื่อเทียบกับกิ่งครับดูครับ เมื่อเทียบกับกิ่งใหญ่มากครับ มะขามเปรี้ยว มะขามเปรี้ยวพันยักษ์ เนี่ยมาดูอีกลูกหนึ่งครับมะขามเปรี้ยวนะครับ นี่ เมื่อเทียบกับนิ้วมือเลยที่ดูครับ เมื่อเทียบกับนิ้วมือผมนะครับนี่ มะขามเปรี้ยวพันยักษ์ ปีนี้ดกมากครับ ถึงข้างบนนะครับ มะขามเปรี้ยว ดูต้นอื่นบ้างครับ ปลูกไว้ประมาณ สองถึงสาม ปีครับ มะขามเปรี้ยวพันยักษ์ นี่ครับ เดี๋ยวเอาไว้ทำมะขามเปียกนะครับไม่งั้นก็แกะแช่อิ่มนะครับ มะขามเปรี้ยว นี่ครับ เทียบกับนิ้วมือแล้วเห็นไหมครับ ขนาดของมะขาม ปีนี้ดกมากครับ นี่เทียบกับนิ้วมือ มะขามเปรี้ยวพันยักษ์ ได้รับแจกมาจากเกษตรอำเภอนะครับ ให้กับเกษตรกรที่ไปอบรมกับ ในโครงการของ อำเภอนะครับได้รับมาประมาณสิบสองต้นนะครับมาปลูก เมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับ ปลูกไว้ริม ริมสระน้ำนะครับนี่ครับ สระน้ำธรรมชาตินะ นี่ครับดูต้นมันครับ นี่ นี่ครับมะขาม มะขามเปรี้ยว นี่เดี๋ยวมาดูฝักนี้ครับสวยมาก นี่มาเทียบกับนิ้วมือครับเห็นไหมครับ มาเทียบกับนิ้วมือนะความยาว ความยาวคืบนึงครับนี่ ความยาวของฝักนี่ครับนี่ฝักนี้ก็สวยนะครับ นี่ มะขามเปรี้ยวพันยักษ์ นี่เห็นไหมครับ เอาไว้แปรรูปเป็นมะขามเปียกขายนะครับ ไม่ก็แกะแช่อิ่มขาย นี่มะขามเปรี้ยวพันยักษ์ นี่มาดูต้นนี้ก็ เป็นต้นเลยนะครับนี่ ฝักสวยๆกันเลยครับนี่ นี่ครับขนาด ของความยาวของแปลงปลูกครับ มีประมาณสิบสองต้นครับจาก มุมนู้นเลยนะครับมุมยาวมา จนสุดขอบ คันดินตรงนี้นะครับ ปลูกไว้ประมาณ สองถึงสาม ปีได้นะครับ มีประมาณสิบสองต้นนะมะขาม มะขามเปรี้ยวพันยักษ์นะครับ ติดเต็มต้นทุกต้นเลยครับนี่ครับนี่ครับ มะขามเปรี้ยวพันยักษ์ มะขามเปรี้ยว จ้างเกี่ยวข้าวโอนเงินมาเด้อ ผู้ที่อยู่กรุงเทพนะ